เรามาในลุคของอาหมวยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึง topic ในเรื่องของวันตรุษจีนนั่นเอง
อ๋อจ๋าเคยได้ซองแดงไหมคะ
ไม่เคยค่ะได้แต่ซองซองขาว
ซองขาวนี่ผ้าป่าไหมคะ
ถูกค่ะ
อ๋อ
อันนี้เคยได้ไหมคะซองแดง
เคยได้ค่ะอันหมื่น
อื
นะประมาณ
ม
สิ่งที่ไม่ควรทำเนี่ยจ๋ารู้ไหมมันจะมีสิ่งที่ไม่ควรทำในวันตรุษจีนด้วยนะคะ
ไม่
เนี่ยไม่ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
<laughs> เอาไม่ไม่รู้เลยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ CultureCheck 你好我ชื่อแตงกวา
你好我ชื่อจ๋าค่ะซินเหนียนไคว้เล่อสวัสดีวันตรุษจีนนะคะ
เฮ้ก็ topic ที่แล้วเราพูดคุยกันถึงเรื่องการผูกของแต่ละภาคเนาะว่าแบบมันมีอะไรบ้างคือชื่อเหมือนกันแต่ว่าพิธีการหรือว่าความเชื่อมันก็จะต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะแต่วันนี้นะคะเรามาในลุคของอาหมวยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึง topic ในเรื่องของวันตรุษจีนนั่นเอง
อ๋อ
ใช่
เอาหมวยเลย
ใช
เอาหมวยหายหายไปเลยไม่ได้ใส่มา
่ ก็ มีอาม่าแทน
เราซื้อก็ได้เนาะ ใช่ค่ะแล้วจ๋ารู้ไหมคะว่าความเป็นมาของตรุษจีนเนี่ยมันเป็นมายังไง
รู้นิดนึง นิดเดียว
อ๋อ ใช่ก็คือเดี๋ยวเล่าให้ฟังความเป็นมาของตรุษจีนนะคะก็คือตรุษจีนค่ะบางคนก็จะเรียกว่าปีใหม่จีนค่ะจะเริ่มในช่วงของเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะก็จะมีการเฉลิมฉลองต่างๆนะคะโดยเริ่มในราชวงศ์แรกคือราชวงศ์ชางค่ะแต่ว่าจะมีกำหนดการที่ชัดเจนมากขึ้นในราชวงศ์ฮั่นค่ะก็จะเป็นที่ยอมรับในระดับราชการของยุคนั้นด้วย
และตรุษจีนนะคะก็เข้ามาในไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่ชาวจีนอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ค่ะ โดยเฉพาะชาวจีนพ้นทะเลนะคะที่เข้ามาค้าขายในไทยค่ะ ในช่วงแรกเนี่ยจะมีแค่คนจีนเท่านั้นนะคะที่เข้าร่วม แต่ว่าในภายหลังเนี่ยตรุษจีนก็กลายเป็นที่นิยมของคนไทยค่ะ
อ๋อเหมือนคนจีนเนี่ยเขาเอาวัฒนธรรมมาเผยแพร่ให้กับเรา
ใช่
แล้วก็การเฉลิมฉลองในช่วงของวันตรุษจีนนะคะก็จะไม่ได้มีการแค่แบบการเฉลิมฉลองเท่านั้นก็จะมีการเอ่อไหว้เทพเจ้าหรือไหว้บรรพบุรุษค่ะเพื่อขอพรให้ชีวิตเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นแล้วก็หนึ่งในพิธีสำคัญนะคะก็คือการเลือกซื้อของไหว้ค่ะหรือว่าอาหารพิเศษค่ะเช่นขนมหวานติ่มซำที่มีความหมายมงคลเช่นขนมเทียนหรือขนมเข่งค่ะที่เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองและความโชคดีนอกจากนี้ยังมีการให้อั่งเปาหรือว่าซองแดงนะคะให้จะนิยมให้กับคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าจะเป็นบุคคลใกล้ชิดค่ะเช่นญาติพี่น้องลูกหลานหรือว่าเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้จ๋าเคยได้ซองแดงไหมคะ
ไม่เคยค่ะได้แต่ซองซองขาว
ซองขาวนี่ผ้าป่าไหมคะ
ถูกค่ะ
อ๋อ
อันนี้เคยได้ไหมคะซองแดง
เคยได้ค่ะแต่ว่าหลังๆเริ่มเริ่มได้ยาก
ถ้าได้เท่าไหร่คะเนี่ยซองแดง
ถ้าได้เยอะสุดก็น่าจะช่วงมปลายได้ประมาณหมื่นนะประมาณ
อืม
พูดถึงการไหว้เนาะเมื่อกี้ก็จะมีเขาก็จะเรียกว่าการไหว้ของแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็จะมีความเชื่อแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะจ๋า
ใช่ค่ะโดยแต่ละภาคนะคะก็จะมีการไหว้ตรุษจีนเนี่ยที่แตกต่างกันเพราะว่าเป็นความเชื่อของประเพณีท้องถิ่นอะไรแบบนี้ค่ะบ้านคนภาคใต้นะคะมักจะไหว้เทพเจ้าหรือว่าบรรพบุรุษด้วยอาหารทะเลแล้วก็ข้าวต้มปลามากกว่าภาคอื่นค่ะเพราะเชื่อว่าเป็นการเสริมความมั่งคั่งในชีวิตค่ะบ้านของคนภาคเหนือภาคกลางแล้วก็อีสานเนี่ยจะมีการไหว้ที่เหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นของไหว้ที่แตกต่างกันตามความเหมาะสมของท้องถิ่นนะคะเช่นอาหารประจำภาคหรือว่าอาหารท้องถิ่นเนี่ยพร้อมกับการจุดธูปจุดเทียนให้ครบตามจำนวนความเชื่อของเพิ่มโชคลาภค่ะ
อ๋อเหมือนก็อ่าหมายถึงว่าของไหว้เนี่ยก็จะแบบแตกต่างกันตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ใช่ไหมคะ
ใช่
สิ่งที่ไม่ควรทำเนี่ยจ๋ารู้ไหมมันจะมีสิ่งที่ไม่ควรทำในวันตรุษจีนด้วยนะคะ
ไม่
เนี่ยไม่ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
<laughs> เอาไม่ไม่รู้เลย
เออ
ก็คือสิ่งที่ไม่ควรทำในวันตรุษจีนนะคะคือคนจีนเขาก็จะเชื่อว่าการที่เราอ่ะจะไม่พูดคำหยาบในวันตรุษจีนเพราะว่ามันจะส่งผลต่อโชคชะตาในปีนั้นหรือว่าการที่เราจะไม่ตัดผมไม่สระผมเพราะว่าคำว่าผมในภาษาจีนค่ะไปพ้องรูปพ้องเสียงกับคำว่ามั่งคั่งก็เลยทำให้แบบเหมือนเขาคิดเชื่อว่าการที่ตัดผมหรือว่าสระผมเนี่ยก็เหมือนการปัดเป่าความมั่นมั่งคั่งออกจากชีวิตเราความโชคดีก็จะหายไปอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อ๋อ
หรือว่าการที่เราจะไม่ใส่ชุดดำใช่ไหมคะจ๋า
ใช่ค่ะเพราะว่ามันถือเป็นสัญลักษณ์ของความตายแล้วก็ความโชคร้ายค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีข้อห้ามอีกเช่นห้ามซักผ้าห้ามกวาดบ้านแล้วก็ห้ามทำของแตกค่ะเพราะว่าเป็นความเชื่อในวันตรุษจีนเนาะ
อืม อ๋อเหมือนแบบถ้าของแตกก็จะเชื่อว่าเหมือนครอบครัวเนี่ยแตกร้าวหรือว่าแตกหักกันได้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่อย่างกวาดบ้านก็เหมือนของไทยเหมือนกันนะคะที่คนไทยเชื่อว่ากวาดบ้านตอนกลางคืนเนี่ยมันจะ
ใช่
นำพาความโชคดีหรือว่าเงินทองเนี่ยออกไป
ใช่ก็เป็นความเชื่อที่คล้ายกัน
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะที่เราเกริ่นไปตั้งแต่แรกก็คือเรื่องการอของไหว้คือของไหว้เนี่ยก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปค่ะคนจีนเขาก็เลยจะค่อนข้างที่จะพิถีพิถันในการเลือกของไหว้ค่ะอย่างเช่นของคาวนะคะก็จะมีเป่าหือค่ะความหมายก็คือช่วยห่อความมั่งคั่งให้เหลือกินเหลือใช้ปูหมายถึงการมีเงินทองไม่ขัดสนปลาหมายถึงความโชคดีอยู่ดีกินดีสุขภาพดีค่ะกุ้งช่วยให้ชีวิตรุ่งเรืองเป็นตัวแทนของความสุขหมูหันเป็นอาหารมงคลของชาวจีนสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ไก่คือความก้าวหน้าในหน้าที่ของการงานเป็ดปักกิ่งคือความบริสุทธิ์สะอาดค่ะ
Wow. ในส่วนของของหวานนะคะก็จะมีขนมเข่งค่ะหมายถึงความมั่งมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ร่ำรวยค่ะขนมเทียนนะคะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองขนมถ้วยฟูปุยฝ้ายเนี่ยหมายถึงความมีชื่อเสียงค่ะสิ่วท้อหรือว่าซาลาเปาลูกท้อนะคะก็จะหมายถึงการมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็อายุที่ยืนยาวค่ะแล้วก็ผลไม้นะคะส้มเนี่ยคำในภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าไต้กิ๊กค่ะแปลว่าโชคดี แอปเปิลสีแดงหมายถึงความสันติสุขนะคะ แล้วก็องุ่นแดงเนี่ยสื่อถึงความเจริญงอกงามค่ะ กล้วยหอมหวีใหญ่นะคะ หมายถึงกวักโชคลาภเข้ามา แล้วก็มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองค่ะ ส่วนส้มโอนะคะ สื่อถึงความสมบูรณ์ เมลอนสื่อถึงการเจริญเติบโต แล้วก็สาลี่เนี่ยสื่อถึงความประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องดีๆ แล้วก็มีเงินทองไหลมาเทมาเหมือนกับสีทองของลูกสาลี่ค่ะ
อ๋อ ก็คือเพิ่งรู้เลยก็คือมีความรู้มากๆตรงนี้ <laughs> เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าตรุษจีนเนี่ยคือได้ยินมาตลอดอยู่แล้วเนาะแต่เราอาจจะไม่รู้ว่าความหมายของวันตรุษจีนเนี่ยคืออะไรความหมายของของไหว้คืออะไรแล้วก็หมายถึงว่าสิ่งต้องห้ามในวันตรุษจีนเนี่ยมีอะไรบ้างก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ความรู้จากตรงนี้มากขึ้นในการที่ดูคลิปเราค่ะ
ค่ะ และครั้งหน้านะคะ เราจะมาเช็คกันในเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
谢谢你再见拜。
เซี่ยเซี่ยหนี่ใจเจียน